สวัสดีครับ เอฟ ซี สุภูสุคนสุบอนสุเจพบปอกับอ้ายรุตอีกเช่นเคยครับ บรรยากาศยามเช้าๆมื้อนี้ครับ เช้าวันศุกร์เด้อครับมื้อนี้ขายคือเก่าครับ มีไก่ย่างหมูย่างนะครับ นี่ ได้หน่อไม้มาลงขายน้ำเด้อครับมัน หน่อไม้หน่อไม้ เกี่ยวกับปีเด้อครับสุดยอด
แต่อันนี้มีดอกไม้ขายด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
วันนี้มีหน่อไม้ด้วยครับ
หน่อไม้ขายไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ไม่ธรรมดา
มาไล่ด้วย วันนี้ไม่มีปลาดุกใช่ไหม
อืมมันไม่ใส่ปลาดุกไหม
นี่
หมูย่างร้อนๆ มีแต่ไก่นะครับวันนี้ไม่ได้ลงปลาดุก
อันนี้ไม่ลงปลาดุกลงแต่ไก่
หน่อไม้
มันดำแล้วก็อุยด้วยกลัวมันเหม็นสาบ
ใช่
ดำแล้วมันอุยแล้วท้องมันป่องมันมันเยอะแล้วตัวมันสั้นอย่างเงี้ยย่างเหลือนิดนึงพอเอามันออกแล้วมันจะ
ใช่รู้ การซื้อของเราต้องดู
ไม่เอา
อันนี้มีแต่แบบนี้ไม่มีแบบสะโพกใช่ไหม มีแต่ปี
นี่ไงสะโพก
นี่นะสะโพกมีตีนเนี่ยนะ อันนี้มีปีกอันนี้มีตีน
อันนี้นะอกมีปีกอันนี้นะสะโพกเนี่ยสะโพก
เออ เออ เออเอา
สะโพกเต็มเลย
เออเอา
น่อง
เอาสองอัน
แล้วแบบไหน
แบบนี้อร่อย เนื้อเยอะ
อันนี้อันเนื้อเยอะเหรอ อันนี้มีแต่อกใช่ไหม
ใช่
อก
ใช่เนื้อเยอะ
อันนี้ลอง ไหนลองดูให้อร่อยก็อร่อย
เอาสองอย่างนะเอาอย่างละคู่
เขาไม่ค่อยเคยกินนะเขา เออ เขาไม่ค่อยได้กินเขาอยากกินมันเนี่ย เฮ้ยวันวันไหว
บรรยากาศนะครับ
เออวันไหวขายเหรอ
สายๆจักหน่อยนึง
เออวันไหวขายป่ะ
วันไหว้ก็ขาย แล้วอะไรก็ขาย
เดี๋ยวดูมาวันไหว เอาเยอะๆเอาสองถุง น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มแซ่บด้วยนี่
แซ่บ
ลูกค้าขอเพิ่มตลอดเลย
เอาแบบนี้ไปอีกอันก็ได้อันเท่าไหร่อ่ะ
อันละห้า กับสี่เป็นร้อยสี่สิบข้าวเหนียวนะ
เอาสองสามสามสี่สองสาม
ข้าวเหนียวกี่ถุง
ถุงอะไหรห้าบาทสิบบาทสิบบาทมาสองสามถุงสามถุง
สามก็ร้อยเจ็ดสิบ หน่อไม้ก็ไปจะร้อยยี
เอามาสี่ถุงก็ได้
่
ร้อยแปดสิบ
มันนี่ลูกค้าเมาไก่นะครับ
ขายไปแล้วส่งไปหาเพื่อนเพื่อนจะได้มาเอากันเอง
ข้าวเหนียวฮ้อนๆนุ่มๆ
เอา เขาสั่งไว้เอาน้ำจิ้มมาสามถุง
ฮะ
โอ้ยถุงใหญ่อย่างนั้นเลยพอสองถุงพอ
สองหรือสาม
สองพอ
สองนะ
เออถุงใหญ่อะ เดี๋ยวกินไม่หมดจะได้เดี๋ยวหมดจะมาเอาใหม่
เออ
ไม่เห็นยากเลยเอาน้ำจิ้มไปถุง
สับไหม
ไม่ต้องสับอ่ะเดี๋ยวไปดึงเอา ว่าจะสับพอดีเหมือนกันนะ ดึงเอาก็ได้
ร้อยหกสิบ
อ่ะ นี่อย่าขาดนะ เนี่ยได้หนุ่มแล้วเนี่ยว่าอย่างนี้มันลองดู
รับรองอร่อย
ไม่อร่อยไม่เอาตังค์ไม่ต้องกลัวร้านนี้
ติดใจ
มีคนบริบริไอ้ให้ด้วยบริจาคให้ด้วย
ไปเชียร์เขาแกป้าแกกูซื้อทุกวัน ซื้อมาเป็นสิบปีแล้ว
เฮ้ย แม่ค้าเขาไม่ได้ให้หลอดลงมาไงวะป้า เธอมีสักอันไม่หลอดเหลือเหลือเหลือสักอันไหม
ไม่มีครับ ลูกค้านะครับ เพิ่นมาเอาไก่ไปบักหลาย
ก็บ้านเล่าเลย บ้านเล่า
เจ้าของบ้านเช่า
เออเจ้าของ
เพิ่น ทำ แล้วก็อายุเพิ่นหลายขนาด
นะ
เพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสอายุเพิ่นหลาย
บ่แม่นแล้วคน คนคน คน แต่ว่าบ่เราก็
บรรยากาศยามเช้าๆเด้อครับผู้ใดผ่านไปผ่านมา มาเที่ยวทะเลนะครับ แวะซื้อไก่นะครับส้มตำไก่ย่างนะครับ
เราก็บ่รู้
มื้อนี้ลงหน่อไม้นำเด้อครับ สิหมดแล้ว เหลือเหลือแต่ไก่นะครับเหลือไก่
ถุงห้าสิบเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่เลย วันนั้นน่ะแกก็บอกว่าแกก็ต้มมาใหม่นะ
จะต้มใหม่เนี่ยทำไมมันไม่อร่อยเหรอ ก็อร่อยนะ
ไม่ ไอ้ยายลองดูไอ้หน่อไม้อะไรเราบอกว่ามันเปรี้ยว
ว้าไม่ได้เปรี้ยวนะ
รอเจสวา
แจ่วกะปินี่แซ่บ
เออ เอาสองถุงแล้วเอาเอง
หวาน
ในวัดเราว่า
หวานหวาน
อัน เนี่ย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  ลุงก็ยืนยันว่าเราต้มใหม่จน
เออ
เราเราก็ว่าเอามาขายแล้วเราไม่ได้ทางขึ้นทางหยัง พอดีอัน มันขายเบิร์ดสองถุงเนาะ
อืม
เมื่อนึงเราเคยเอามานั่นที่ตู้
นี่ก็บรรยากาศหน้าร้านนะครับ
เอาทำมาถั่วดีกว่า
เมาม้อยคุยกันนะครับ
ไปกินแล้วคือบ่เปรี้ยว
เปรี้ยวเขายังมาเปรี้ยวตำมะถั่วด้วย
บ่แม่นอันของ เราคือกิน
ตำมะถั่วเอาเอาไม่เผ็ดนะไม่เผ็ดไม่เปรี้ยว ไม่ใส่น้ำตาล
บรรยากาศ
ไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวไม่ใส่
สี่โมงกว่านะครับ
พริกแห้งพริกแห้งพริกแห้งคุณพี่พริกแห้ง
เอฟ ซี คนใดสนใจผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมนะครับ
เอาเหม็นขิว
มาเมืองแยง
เหม็นขิวที่ตรงไหน
นะครับ
กระเทียมไม่ใส่
กับบรรยากาศร้านส้มตำมื้อนี้ มีความสุขความเจริญสุขสุขคนครับ สบายดีครับผม
ไม่ใส่ไม่ใส่แห้งแบบนี้ แต่ไม้
ดาว